สวัสดีค่ะทุกคนพิมพ์นะคะจากเอเจนต์ของคอนโดไทย วันนี้พิมพ์อยู่ที่โครงการ ไอดีโอ จากพหลโยธินจตุจักร ซึ่งวันนี้พิมพ์จะพาลูกค้ามาเปิดมาดูห้องที่โครงการนี้อยู่ชั้นที่ 14 ค่ะ ขนาดห้อง 28 ตารางเมตร ค่ะทุกคนด้านซ้ายมือเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นในส่วนของครัว built-in ปุ๊บ ขวามือค่ะจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่กว้างสะอาด เคาน์เตอร์ให้ทุกคนนะคะ ได้ วางของใช้ส่วนตัว นะคะ แล้วก็ห้องน้ำที่นี่ค่ะจะเป็นในส่วนของมีฉากกั้น มีเครื่องทำน้ำอุ่น ซึ่งภายในห้องดีมากเลยค่ะ กว้างขวางมาก แล้วก็มีครัว built-in ด้วยค่ะ แล้วก็ห้องนะคะสำหรับพิมพ์มองว่าดูกว้างมาก มี เครื่องซักผ้าที่ใหญ่มาก นี่ค่ะ เปิดปุ๊บบรรจุเสื้อผ้าได้เยอะมากเลยค่ะ จะมีลิ้นชักอันน้อยด้วย เก็บของสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มีชั้นวางข้างล่างนะคะ ซึ่งห้องนี้อะค่ะไม่ได้มีแค่ เฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันเท่านั้น ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ทั้งทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ รวมไปถึงตรงนี้ค่ะคุณพี่ จะเป็นในส่วนของเครื่องซักผ้า ซึ่งข้างนอกอะค่ะ เป็นระเบียงที่กว้างอยู่พอสมควร จะมีเครื่องซักผ้าเป็นระบบเป็นฝาหน้า แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ที่ไม่เป็นวิวบล็อก มีเห็นรถไฟฟ้าข้างล่างตรงนี้ค่ะ ถ้าเห็นอยู่ตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ยัง ทุกคนมองว่ากลัวว่าห้องนี้จะสว่างไปหรือเปล่า นี่พิมพ์ปิดให้ดูเลย นี่ เป็นม่านทึบ ปิดบังความแสง ทั้งตอนเช้าและกลางวัน มีบ้าน2ชั้นนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆค่ะ จะเป็นโต๊ะทานอาหาร ซึ่งเป็นโต๊ะทำงานได้ด้วย มีลิ้นชักไว้เก็บของ ไม่ได้มีแค่ฝั่งเดียวนะคะ มันจะมี2ฝั่งเลย นี่เลย พิมพ์เปิดให้ดูเลย ลิ้นชักกว้างมาก ลึกมาก นี่ค่ะ แล้วก็ทานอาหารไปเห็นวิวด้านนอกไปเนี่ยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นบิ๊กซีด้วย มีโคมไฟนี่สวยมากเลยค่ะ คลาสสิกวินเทจ พิมพ์มองว่าห้องนี้ดีมาก เพราะว่ามีปลั๊ก หลายจุดเลยเนี่ย ปลั๊ก ตรงนี้ก็ปลั๊ก หลังทีวีก็ปลั๊ก ด้านข้างก็ปลั๊ก เดี๋ยวพิมพ์พาดูเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ปลั๊กนี่ อ่ะฮะ ปลั๊กเต็มไปหมดเลย จะได้ ชัดเหมาะกับคนที่วัยทำงานหรือวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซฟาเบาะนิ่มมาก นี่พิมพ์ให้ดูเลย อ่ะฮะเบาะนิ่มมาก หมอนอิงห้องนี้ดูสะอาดเจ้าของทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งถ้าใครจะเข้ามาหรือว่าสนใจตัวโครงการนี้หรือห้องนี้เลย ห้องนี้พิมพ์บอกเลยว่าอยู่ชั้น 24 นะคะ แล้วเป็นห้องที่สัญญาณไม่ได้อับเลย ติดเต็ม มีคนติดต่อเข้ามาเลยค่อนข้างเยอะ ค่ะ ซึ่ง ถ้าใครสนใจอยากจะเช่าห้องของคอนโดไทย พิมพ์แนะนำให้ทักมาทาง @คอนโดไทยได้เลยค่ะท่านไหนสนใจทักไลน์แอดมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @คอนโดไทย 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081 7554 553 Line @คอนโดไทย Facebook @condothai.co.th.